เด็ก ม.ปลายล้มคาสนามบาส วันที่ความฝันหยุดลงกลางเกมในสนามโรงยิมของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง เด็ก ม.ปลายวัย 17 ปี รูปร่างสูงใหญ่ หน้าตาสดใส กำลังวิ่งเลียงบาสด้วยรอยยิ้มกว้าง เขาคือดาวรุ่งประจำทีม ใฝ่ฝันอยากก้าวไปสู่เวทีมหาวิทยาลัย และอาจไกลกว่านั้น แต่เพียงเสี้ยววินาที เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น เมื่อเขาล้ม ฟุบลงกับพื้น ไร้การขยับ เพื่อนๆรีบวิ่งเข้ามาล้อมรอบ บางคนตะโกนเรียกชื่อ บางคนพยายามเขย่าตัว โค้ชรีบกดโทรศัพท์เรียกรถพยาบาล แต่หัวใจของเด็กหนุ่มหยุดเต้นไปแล้ว ผมถูกเรียกให้ไปตรวจชันสูตรในคดีนี้ ภาพตรงหน้าทำให้ใจผมหายวาบ เพราะนี่คือ วัยที่ควรจะมีอนาคตสดใส ไม่ใช่วัยที่ต้องนอนนิ่งอยู่บนเตียงโรงพยาบาล พร้อมเครื่องพ่นกลิ่นฟอร์มาลิน ผลชันสูตรพบว่าเขาเสียชีวิตจากภาวะหัวใจหยุดเต้นกระทันหัน สาเหตุเกิดจากความผิดปกติของกล้ามเนื้อหัวใจ ที่เรียกว่า โรคกล้ามเนื้อหัวใจหนาผิดปกติ โรคนี้เป็นภัยเงียบ เด็กหลายคนดูภายนอกแข็งแรง วิ่งกระโดดเล่นกีฬาได้ปกติ แต่ภายในหัวใจกลับบีบเลือดออกได้ไม่เต็มที่ และเมื่อเจอความตื่นเต้น บวกกับการออกแรงหนักๆ ไฟฟ้าในหัวใจอาจเต้นผิดจังหวะรุนแรง จนหัวใจหยุดทำงานทันที สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดคือ พ่อแม่ของเด็กคนนี้เล่าให้ผมฟังว่า ลูกชอบบ่นว่าเวลาเหนื่อย เหมือนใจสั่นหายใจไม่อิ่ม แต่เขาก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติของคนเล่นกีฬา เลยไม่เคยพาไปตรวจหัวใจจริงจัง จนวันนี้ ความฝันที่เคยวาดไว้ หยุดลงพร้อมเสียงหัวใจที่ดับไปกลางสนาม ผมอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์กับทุกครอบครัว โดยเฉพาะเด็กนักเรียนที่เล่นกีฬาหนักๆ หรือฝึกซ้อมอย่างจริงจัง 1. หากมีอาการเจ็บแน่นอก หายใจไม่อิ่ม หน้ามืด ใจสั่นง่าย เหนื่อยผิดปกติ อย่ามองข้ามเด็ดขาด 2. ควรตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หรืออัลตราซาวด์หัวใจ เพราะสามารถคัดกรองโรคหัวใจแฝงเหล่านี้ได้ 3. โรงเรียนและสโมสรควรมีเครื่อง AED หรือที่เรียกว่าเครื่องช็อคไฟฟ้าหัวใจติดไว้ใกล้สนาม เพราะในกรณีหัวใจหยุดเฉียบพลัน ทุกวินาทีคือชีวิต ในฐานะแพทย์นิติเวชผมเห็นศพมามากมาย แต่ศพเด็กวัยรุ่นแบบนี้เจ็บปวดที่สุด เพราะมันคือการจากไปก่อนเวลาที่ไม่มีใครควรต้องเจอ อย่าคิดว่าเด็กแข็งแรงเสมอไป บางครั้งหัวใจที่ดูสดใส อาจซ่อนระเบิดเวลาที่พร้อมจะหยุดเต้นได้ทุกเมื่อ วันนี้ผมอยากฝากถึงพ่อแม่และครูผู้ฝึกสอน อย่าปล่อยให้ความฝันของเด็กต้องดับลงกลางสนาม เพียงเพราะเราไม่เคยตรวจหัวใจเขาเลย